อ่ะกินข้าวพี่น้อง
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะ
ข้าวเช้าข้าวเช้า
พอแล้ว เป็นคิวไม่ยังเหลือคิวสั้นแล้ว
แต่ก็ยังร้องนะ
เดือนหน้าเราเป็นคิวฉันนะลูก ใช่ไหม
ยัง
ยังคงรักและคิดถึงคุณแม่ผู้เป็นดวงใจอยู่เสมอสำหรับเพชร ภัควัฒน์
เอา กิน กินเข้าไป นี่ของให้กิน เออนั่นแหละอบเห็ดลูกสาว กินเขาอบมาให้กินก็กินเห็ดมงกงนะเนี่ย เออ
มองโกงนะ
มงกงเพ ดอกพิลี่พะล่อเห็นอ่ะกำลังพ่นจากดินเนี่ย พ่นจากดินพะลี่พะล่อน่ะ อะไรคะ
โอ้
เดินนะ
แล้วไหนน้ำยายอ่ะ
ได้กระบะเดียว มาพอนี่
ฮะ
มาพอนี่ ได้กระบะเดียว กระบะจัดใหญ่แล้ว
โอ้
อ้าวอยากกินก็มากินเอง
มันมีหน่วยทั้งหมดว่ะ
ไม่มีไม่มี นี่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 เอาได้หนึ่งกระบะนี่
อืมเนี่ยเนี่ย
นี่กระบะเออ เนี่ย
กระบะเนี่ย
เออ กระบะจัดใหญ่ เออมะม่วงมะม่วงวันแม่ได้มะม่วง
อืม
อืม
สองกิโล
อันมันนั่น
เริ่มเกินไหมอะ
ก้าวชี้มันลุงนะ
เออ
นกเอ้ย
โอ้ย
ลุนนี่มันมันพิกถึงเหรอเอออันอันนี้เราของใครเนี่ย
พี่มวนซื้อมาเมื่อคืน
เออ
ก็ลอกพังพรนะกะบ่ทานมันทั้งนกกันอ่ะมันมาคิด
เออ
อืม
มันมันโคบกินไม่ถึงไม่บังละลุน
อืม
หมดละ
อืม
ดี
เนี่ยน้ำใยอีเหี้ยวเนี่ยจริงๆนะกินล่ำ
ยิงเข้าไป
เนี่ยมันได้แค่นี้แหละปีเนี้ยได้กระบะเนี่ย
หวานกรอบ
ปีแล้วจ้างไอ้แก้วมาขึ้น ให้มันตอนลงให้ต่ำๆก็เหมือนเราซื้อลำไยเขากินนั่นน่ะ <laughs> จ้างมันจะสามร้อยพวะเนี่ย
มันจะ
ปีแล้ว
ฟันไปเรียกอ่ะ
เออปีแล้ว
แล้วแล้วใบมันว่าน้ำมันเก่าจ้ะ
เออใบมันหนา
ใบมันใบมันเนี่ย
เพื่อนเอาปุ๋ยยูเรียใส่มันเลยงามเดี๋ยวมันมีหน่วย
เอาอยู่เรียกไอ้น้ำใย
เออ
เออ
กำฝนตกกับกำพักนะกะ นะใบมันเลยงาม ไม่ได้ใส่สารไม่ได้ใส่ยังนะ
ลุงตีผมจะมาจ้ะเออ
เนี่ยคลองหาลูกอ่ะ ลุงปีก็ยังมามา
อืม
ส่งยังมานับลูกนะนับ
อืม
อีมนมาแล้วอีตอนมาแล้ว
อืม
ไก่มาแล้วนั่งนับลูกอ่ะเออมีลูกหลายไก่เอี้ยเนาะนับจนหลง
มันอันเป็นอะไรเป็นพอใจ
อืม
เป็นลูกอันนั้นลูกพอใจเป็นลูกพ่อ
อ่าอ่าลูกประจายประจายมันออกจากกระบอกไม้ไผ่กะหนูว่าอีนี่มันเป็นประจายอ่ะประจายออกจากกระบอกไม้ไผ่นะ หนูว่าอีนี่
มัน
พวงมาลัยติ๋มพวงมาลัยติ๋ม
อืม อืม
ภูเขา
อืม ผู้หญิงผู้ชายก็ออกจากแม่เหมือนเดิมนั่นแหละอืมฝั่งว่าวันพ่อ
ว่า อืม
แกงไงน่ะเราสุ่มไหมอ่ะ
วันแม่ หน่อสมหน่อโอซื้อหลายวันแล้วเลยเก่ง
ไปไปกินเหรอ
ก็ไม่ได้แกงให้ยายของยายมีโอเพสน่ะ
อืม
เอฟไข่ปลาดิ
แข็ง
มันแข็งแต่ข้างในมันนิ่มอยู่นะอืม ข้างในนิ่มอยู่ ไปกินนี่ค่ะ
แกงผักกาดใส่ปลาของเจ้าน่ะ
โอ้ เห็นอ่ะอยากกินเห็ดพอมีแล้วอีนี่ฮะนะเมื่อกี้เมื่อกี้
อืม
อืม แล้วก็
เฮ็ดเหลืองอ่ะ
อีหญิงไปทำงานเหรอ
เออเห็ดเหลืองน้อย
ฮะ
ไอ้หญิงไปทำงานอะไรน่ะ
ไปถึงวันเหรอก็
อัน
ถ้าไปเชียงใหม่บ่วะเนี่ย
เห็ดลมเห็ดลมอยากกินเห็ดลมป้านายเอามา
แดง มันเอาลูกไปเรียนนะคะ
เออเดี๋ยวไปส่งทั้งวันไปหาไปส่งทั้งวัน
อืม อืม
มันมีเวลา
อยากกินเห็ดลมเอามาให้กินจะบอกกิน
ไปแต่ลูกเรียน
กินนะ
ปากปากนี่ว่างได้นะมีแต่มากิน
โห
อย่างนั้นเนี่ย
วันติดนี่ติดหนาได้ไปโอรุมถึงติดอ่ะ
อืม
เขาใหญ่ว่ะ
แม่มันอ่ะ
อืม
อืม ไปก็เอาหน้าค่อยข้างหน้าโตมันก็จะได้ขึ้นเลื่อนขั้นอยู่นี่
มันจะเอาวันหนึ่งเอาแต่มันได้อะมันจะเอาบอกเอา
หืม ยังไม่เอา ยังไม่เอามันลำบากไปไกล
อืม อืม
ไปจิ๊กๆไม่ได้มีเวลาอยู่กับลูก
อืม อืมดูใครดูแลแสน
ก็ลุงเจ้าเลี้ยงมาพอให้เขา
คนมันไปเชียงใหม่เยอะ เขาขับรถเขาเชียงใหม่มันจะของลำเดียวอ่ะ
เป็นยื้อ
ถนนมันเปลี่ยนมันนี่ไปหมดอ่ะ
อืมก็เขาอีเตนี่เนาะจ้างมันเนาะ
หนัง
ใส่เงินให้มันสู้เขาอยู่เชียงใหม่พอก็ตัวเยอะก็หันมันละ ดื้อลูกหลานอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเขาเงินจังไหนบ้าง
วันเสาร์วันอาทิตย์ไปเฮ็ดเชียงใหม่วุ่น
อืม
นั่นก็ ตาล่านั่นก็
อืมเขาสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วุ่น
อืม
เทอมสองหมื่นปลายเลย
อืม
เทพิเศษวันสองติดได้สองชั่วโมงนี่แต่
อืม ไปเรียนพิเศษ
ติดสองชั่วโมงสองหมื่นปลายอ่ะเนาะ
เฮงสูงไปได้
อืม วิชามันดีอ่ะ
ฮะ
วิชามันดีอ่ะ
ว่าเข้า เข้าก็เข้าจบป หกก็ จบเข้าจบป หกก็เข้า
อืม
มัธยมหันเลยอ่ะ
อืม
จบมัธยมหันก็เข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยอ่ะ
อืม หมายถึงว่าเขาได้เกรดดีตลอด ไปสอบตรงไหนก็ติด สมมติว่าออกจากงานถ้าได้งานนี่นะสมมติจะเริ่มจะได้ทำงานแล้วไปสอบงานที่ไหนก็ได้หมด คนที่มีเกรดตลอดเนี่ย
หญิงมัน เกียรตินิยมกันเลย
อืมก็นั่นนี้
นั้น
ก็มันจบปริญญาโทเนี่ยเกียรตินิยมเหมือน
อืม
มหาแล้วเนี่ย
อืม
มหาบัณฑิตด้วย
อืม
เดี๋ยวอย่าเลยก็ไม่นะ
อืม
เดี๋ยวมันเลยค่ะยายแล้วเกี่ยวกับ
อืมแล้วเกี่ยวตายก่อนมันหมด
ไอ้เต็ม
อืม มันเดี๋ยวนี้ลุงลุงส่งมันได้ยศก่อนยศหยังไม่ได้ยศนะ
อัน
ฮะ
ชง
ได้ยศหยัง
ไผ
สมัยก่อนนั่นชง
ลูกลุงส่งยังไม่ได้ยศนะ
สมัยก่อน
ไผ
ที่ทำงานธนาคาร
จ้าก็
หญิงเนี่ย
น่ะเออยศหยังไม่ได้ยศ
ที่อีเมลเขาสั่งประกาศมันมันเกิดจอง
นั่นก็เป็นห้องเองก่อนยัง
ไอ้ไก่มันได้พลเอกนี่
รถน่ะ ไปไหนอย่างเดียวอ่ะ
คนวันอัน
ไอ้ไก่มันได้พล
เจ๊
อาวุโส
เอก
เจ๊หางจะปุ้งน่ะ
หูเนี่ยอันนั้นเนี่ย เรียกมันไปไปไปเฮ้อไปไหนเฮ้อ
กับมันเป็นของของรัฐอะทำงานของรัฐอะธนาคารของรัฐอะ มันมีตำแหน่งมียศให้ดู
เดี๋ยวมันจะได้
ให้เนื้อป้ายมันนะพลเอกคนนั้น
ท่าน
สุ
ไหน
จง
ภลักษณ์สุภลักษณ์แสงพึ่งน่ะพลเอกคนนั้นน่ะ
จง จง
มาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
จง ตายแล้วก็บาดรถจังจังขึ้นรถจองรถน่ะ จะหายจากปุ้งนี่น่ะ
อ้าวว่าพอแล้ว
เนี่ย
นี่นี่ เนี่ย
สื่ออันไหนกัน ฮะ อันนี้พนายกเนี่ย
ฮะ
นายกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋ออัน
ผู้รับสนองราชองค์การ
ก็เป็นเป็น ได้ใบชุติอ่ะไม่ใช่หรอก
อืม
ฮะ
ใบใบได้ใบชุติ เป็นเฮน
เออใบประกาศ
ไปประกาศ
เป็นเฮนจบ
อืม
เออ
ให้หญิงกันไหนไม่ได้หน่อยแหละ
เป็นเฮนจบ
คนไปรับเข็มมามาสองสามวันเขาส่งมาหืออ่ะ
อืม
อันอยู่ในตู้
จบอย่างเงี้ยเหรอ
ให้หญิงกันใด ระดับภาคระดับอย่างเข้มเจนหน่อย
อืม อืม
ตั้งโต๊ะไว้หันนี่เขาติ้มมาหัน
เอาตะกร้าขยะ กระบะใหญ่กระบะใหญ่ยายกินไปเป็นปุ๊กนะน่ะ
อ่ะอ่ะ ดู
เด็ก มัน
ไปอัน ไปสื่ออันสกอตเทปตรงนี้
เป็นก็อ่ะ
เนี่ยอันที่สกอตเทปพัตเตอร์
เอาไปเยี่ยมยัง
ก็อีเดียมันกบไก่ใส่มืออ่ะ
ไก่มันไม่พอ
อืม
กกนิ้วใส่จ้อย
กบไก่แต่แกงผักกาดชื่อผักกาดอันก็เกียงผักกาดนะ
อืม
ชื่อหังอีม่งอ่ะ
อืม
บุญดอยถนนอ่ะมันมีเจ้าเดียวได้หรอ
อืมอืมอืม
มันเปื่อย
อืม
มันเจอะ
อืม
มันหนาวอย่าบุญว่ะ
อืม กะทินะนะ
เออ
อืมอ๋อไก่มันมาพอเอาจีนใส่ตัวเอง อืม บ้านยายยอนนี่เนาะพัตเตอร์อ่ะ
มันย้อนหน่อย
อืม
ขึ้นเก้าโมงอะมันซื่อนั่นน่ะ
เยอะ
ฮักไป มันมีสองนางนี่อ่ะ
เออ
ฮักไปนางน่ะคมมาในราคาแล้วมันมันเมีย แล้วได้ที่สามน้ำปูนเอาหุ่นลงไป
เออ
อีไนเอา แล้วก็มันนิกเอาอันนี้ปะนะ
อืม
โอ้ว่า ลุงผมว่าเพียเกณฑ์ในมันแหก
อืม
แล้วตั้งนอกมันเป็นเปลือกดิบเลย
มันผุ ข้างในปวกกิน
เออ
อ่า
นั่นหรอ
ขึ้นเก็บมะม่วงมะม่วงหักใส่หลังคา
โอ้สีเขียวมันเอาออกลุ่มเลยเนี่ย
มะม่วงหุ่นบ้านลุง บ้านลุงส้ม
เออ
อืมแกงหน่อกินเมื่อไรก็บ่เบื่อ กินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ แต่ไม่ให้แม่กินมันเป็นของดอง
มันมาคันยังดังเนี่ย
อืม อืม เอากินกิน กินเลย เนี่ยกินเลย ฟังกิน แกงหน่อโอสองวันมันคุ้มแกงกินคุ้มอยู่อืม อ้าวว่าแล้วก็ไปพี่น้องกินข้าว